ลำดับต่อไปก็เป็นสาส์นภายในของพี่โอสั้นๆนะคะ คือเป็นเรื่องที่สอดคล้องกับสิ่งที่พี่จอนกล่าวเมื่อสักครู่พอดีเลย เป็นเรื่องเกี่ยวกับการทำสมาธิและก็สติค่ะ คือสารนี้ได้มาเมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมาก่อนที่จะเข้าทำสมาธิกับครูจรนะคะ บังเอิญเนี่ยในช่วงที่พี่เข้าห้องพระทำสมาธิเนี่ยก็เกิดเหตุการณ์ข้างนอกห้องนะคะ ก็เป็นเสียงชุลมุนข้างนอกเขาทะเลาะกันใหญ่เลยนะคะ พี่ก็เกิดความคิดว่าเดี๋ยวจะลุกไปหยิบหูฟังมาเสียบหูดีกว่า แล้วก็เปิดเสียงครูจรให้ดังให้สุดเลยจะได้ไม่ต้องฟังเสียงข้างนอก แล้วก็เลยมีเสียงภายในเข้ามานะคะ ว่าการทำสมาธิไม่ใช่การหาอะไรมาปิดหูไม่รับฟังเสียงภายนอก หรือไม่ใช่การปลีกวิเวกไปอยู่ในที่ห่างไกลที่ไม่มีเสียงรบกวนใดๆ แต่คือการกลับเข้าสู่ภายใน แม้เสียงภายนอกจะดังอย่างไร จะรบกวนเธอหรือไม่ อยู่ที่การเลือกจดจ่อของใจเธอ เธอเป็นคนเลือก เธอเลือกได้ แม้ไม่มีอะไรมาอุดหู แต่เธอสามารถเลือกรับรู้ เลือกใส่ใจ เพียงใช้สติของเธอ จดจ่อเข้ามาภายใน จดจ่อที่ใจของเธอ จดจ่อเพียงเสียงที่เธอตั้งใจฟังเพียงหนึ่งเดียว ไม่ใส่ใจกับเสียงอื่นๆใดๆที่เข้ามา ถ้าเธอทำได้ นั่นจึงได้ชื่อว่า เธอกำลังทำสมาธิอย่างแท้จริง สมาธิคือการจดจ่อ เธอจดจ่อสิ่งใด เธอจะได้รับรู้เพียงสิ่งนั้น แม้ข้างนอกจะวุ่นวายเพียงใด อย่าปล่อยใจให้เสียงเหล่านั้นเข้ามารบกวนจิตใจเธอ ให้เธอฝึกฝนตัวเอง เพียงรวบรวมสติ จดจ่ออยู่ภายใน แล้วเธอจะเข้าสู่ความสงบได้อย่างแท้จริง ขอบคุณขอบคุณค่ะ